สวัสดีค่ะ พิงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะโบวี่ค่ะ
ได้เวลาไปเที่ยวกินช็อปกับช่วง iTeen มีสไตล์พวกเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดนครพนมค่ะ
และวันนี้นะคะพวกเราก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับอีกหนึ่งสถานที่สวยงามค่ะ ที่อยู่ในเขตเทือกเขาภูพาน ซึ่งในอดีตเนี่ยเกิดจากปัญหาความขัดแย้งทางความคิดและก็อุดมการณ์ทำให้เกิดอนุสรณ์สถานแห่งความสงบภูพานน้อยแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ ให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้สำนึกในความรักชาติสมัครสมานสามัคคีอีกด้วยค่ะ
และยังมีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว และยังเป็นสถานที่จัดอบรมสัมมนา เข้าค่ายพักแรม และยังให้บริการแก่หน่วยงานต่างๆ อีกด้วยค่ะ
ชาว iTeen คนไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดความสวยงามแบบนี้ก็สามารถมาได้ที่อนุสรณ์สถานแห่งความสงบภูพานน้อย ตั้งอยู่ตำบลพิมายอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมแห่งนี้ค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้า iTeen มีสไตล์จะพาทุกคนไปเที่ยวกินช้อปที่ไหน ติดตามชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน อยากให้พี่น้องนั้นติดตามคนดูดีที่นครพนมว่าสามหนุ่มสามสาว เก๋สวยเท่แล้วจะโปรโมทนครพนมอย่างไร อย่าลืมติดตามดูติดตามชมคนดูดีที่นครพนม